ครับ
พี่นิพนธ์นะคะค่ะ
ครับ
stop loss เรียบร้อยแล้วนะคะ
เรียบร้อยครับใครเชื่อพี่นิพนธ์กันรอดใช่ไหม คือเมื่อวานต้องปิดไปก่อนถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ 789.5
แล้วก็ต้องดูคือเมื่อวานที่มันขึ้นไป800เนี่ยมันต้องปิดก่อนนะฮะแล้วเราบอกว่าวันนี้มันมีโอกาสย่อแล้วลองได้ถูกกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ต้องไม่หลุด88 788.5 ใช่ไหมฮะ
ค่ะหลุดมาแล้วนะพี่
วันเช้าพอมันหลุดปั๊บเนี่ยมันต้อง stop loss เลยนะฮะ
ค่ะ
พอมันขึ้นไปก็มีลูกค้าคนถามว่า stop loss ทำไม
อืม
พอมันขึ้นไปอีกนะเห็นหรือยังฮะว่า
ค่ะ
stop loss มันสำคัญ คือจะบอกว่าเนี่ยมันสำคัญเนี่ยฮะ
อืม ค่ะค่ะ
มันไม่ล้มละลายไง
ค่ะ
นะฮะคือเมื่อเช้าเนี่ยฟิวเจอร์มันหลุดแล้วนะฮะแต่เซ็ต50เนี่ยไม่หลุด
ค่ะ ค่ะ
เซ็ต50ยังไม่หลุดคนก็ยังวางใจคนก็ไปดู
ค่ะ
SET 50 SET Index ก็ยังไม่หลุดคนก็ไปดู
ค่ะ ค่ะ
SET Index
ค่ะ
นะฮะแต่เมื่อวานที่ให้ไปนะครับก็ให้ไปทุกตัวนะครับ
ค่ะ
Index นะครับต้องไม่ต่ำกว่า 1140.57 นะฮะก็หลุดมันก็หมดอ่ะ
ค่ะนี่หลุดแล้ว อืม
นะฮะคือหุ้นที่มันเป็นขึ้น B ขาขึ้นเนี่ยนะฮะมันเป็นแบบเนี้ย
ค่ะ
มันไม่รู้ว่ามันจะจบที่ไหนนะฮะแต่ให้รู้ว่าเวลาขึ้นมาเราให้เราขายแล้วกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เมื่อวานก็ยังเห็นมีหลายๆสถาบันที่ออกมาพูดว่าหุ้นจะขึ้นไป 1,300 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะค่ะ
ยังขึ้นอยู่เลยแต่วันนี้กลับทางยัง
อืม ค่ะไม่กลับค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในความเชื่อที่เราพูดกันมาตลอดที่ผ่านมารายการม่อนนี่คือว่าให้เชื่อเรื่องแนวโน้มนะฮะอย่าไปเชื่อเรื่องข่าวไม่เกี่ยวหรอกนะฮะข่าวมันไม่เกี่ยวข่าวมันอยู่ในแนวโน้มเนี่ยในข่าวเรื่องกรีซเรื่อง
<laughs> ค่ะ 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 อืม
สเปนนะฮะเรื่องอิตาลีเนี่ยไม่ว่าหุ้นจะขึ้นหรือลงเนี่ยมันก็มีข่าวพวกนี้อยู่เพียงแต่ว่าเขาจะจับข่าวอันไหนมาเล่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะเขาเรียกแมงสาบ ในภาษาหุ้นเขาเรียกว่าแมงสาบนะฮะทีนี้แมงสาบเวลามันมาตัวแรกเนี่ยไอ้ตุรกีเลือกตั้งเนี่ยมันปล่อยมาตัวแรกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะปล่อยมาแต่ทั้งหมดเนี่ยโดยมวลทั้งหมดเนี่ยถามว่าทำไมตลาดหุ้นทั้งโลกเป็นแบบนี้เพราะว่ามันเกิดการเสียหายเกิดขึ้นแล้วจากที่นะครับตราสารหลายๆอย่างเนี่ยมันลงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือในฟิวเจอร์คือสรุปว่ามันเจ๊งฟิวเจอร์กันแล้วกันมันมีหุ้นเท่านั้นเองที่ขายแล้วได้เงินสดไปป่า
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องขายทั้งหมดนะครับเพราะ
ค่ะ
มันอย่าไปเชื่อว่าหุ้นมันไม่ลงนะฮะ
ค่ะ
มันยังลงอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็เตือนไว้นะฮะ
อืมเตือนไว้แล้วนะคะ
เตือนไว้ เตือนไว้
<laughs> จะลงหนักไปขนาดไหนคะพี่นิพนธ์
อะไรนะครับ
จะลงหนักไปขนาดไหนคะ
ถ้าในเทคนิคจริงๆเนี่ยตอนนี้มันก็กลับมาเป็น short แล้วใช่ไหมฮะมันกลับมาเป็น
ค่ะ
short ละ short ได้ตรงนี้788นั่นแหละนะฮะแต่ถามว่า782
ค่ะ
short ได้ไหมก็รอพรุ่งนี้เด้งก็ short คือมันหยดมันกดลงมาเงี้ยเราอย่าไป
อืม
short เราอย่าไป
ค่ะ
follow short พวกนี้มันจะเด้งให้เรา short ก็ตรงที่นั้นแหละตรงที่มันหลุดแหละ
อ๋อ ตรงไหนอะคะที่หลุดมา
มันหลุด 788.5 ใช่ไหมฮะ
อ๋อค่ะ 788
มันก็จะเด้งกลับไปให้คุณ short ตรงนั้นแหละ
อ๋อค่ะ
นะครับแล้วก็อย่าลืมถ้าเข้าไป stop loss ก็จะกลายเป็นที่นะฮะ stop loss ก็จะเป็น 801.6 คืออย่าลืม stop loss
801.6 ค่ะอ่ะจดไว้แล้วค่ะ
มันก็จะเล่นฟิวเจอร์ได้
ค่ะ
จะเอาขาอย่างเดียวแล้วก็ไม่ยอม stop loss อ่ะ
ค่ะ
มันตายนะฮะ
ค่ะ
มันอย่างสมมติเรา stop loss ไปแล้วเราสามารถที่จะมาดูนะครับว่าอ๋อเรา stop loss ไป788ไอ้781เนี่ยนะ เฮ้ยเราจะสู้ต่อไหมถ้าสู้ต่อเราก็กลับมาลองใหม่นะฮะเรา
ค่ะ
save ไป7จุดไหมฮะ
ค่ะ
เราก็ save 7จุดเรามีพอเรา stop loss แล้วเนี่ยเรามีวิธีเล่นได้หลายวิธีนะครับ
อืม ค่ะ
คราวนี้หุ้นเนี่ยมัน rebound ขึ้นมา 4-5 วันนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มันก็ไปชนเส้น10วันนะฮะ
ค่ะ
โดยอิทธิพลของกลุ่มพลังงานเนี่ยนะครับ จริงๆวันนี้มันก็สู้ทั้งวันนะฮะสู้แล้วมันก็มาตอน4
ค่ะ
โมงเย็นก็แก๊ง4 โมงเย็นก็ทำงานเหมือนเดิม
อืมค่ะ
นะฮะเห็นหายไปหลายวันนะฮะ
ค่ะ
หายไปไม่ได้เทรดในตลาดหลายวัน
ค่ะ
วันนี้ก็มาเทรดต่อนะฮะก็มาทุบซะเลยนะฮะ
ค่ะ อืม
ก็เรียกแก๊ง4 โมงเย็นนะฮะคือเขาต้องมาตอน4:05
อืม
น.แล้วก็ทุบตลาดนะฮะ
ค่ะ
ไม่รู้เขาเป็นใครนะฮะ
ค่ะ ก็เป็นนักลงทุนค่ะ
ก็เป็นนักลงทุนกลุ่มหนึ่งนะฮะซึ่ง
ที่จะมาเอาประโยชน์จากตลาดเหมือนกันค่ะ
ใช่ทีนี้ตลาดเนี่ยพอในเรื่องของความเชื่อมั่นมันไม่มีแล้ว ข่าวมันก็จะเอามาเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเพราะฉะนั้นโอกาสที่หุ้นมันจะขึ้นไปแรงๆเนี่ยนะครับมันลำบากนะครับพวกนี้มันขึ้นไปมันก็เป็น
ค่ะ
rebound นะครับเรารู้ว่าเราต้องขายหุ้นนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะว่ายิ่งช้าไปมันก็ไม่ได้ขายนะฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะได้พี่
นะฮะ
เนาะชัดเจนนะคะเด้งขาย
ก็ชัดเจนว่ามันเป็นลงนะฮะแล้วผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าในน้ำลงเนี่ยถ้าจะมาถามผมว่ามันจะ
ค่ะ
rebound ถึงไหนตัวไหนราคาเท่าไหร่เนี่ยนะครับ ผมไม่เก่งนะฮะ
ค่ะ
ไปถามคนอื่นนะฮะเพราะในที่ผมผ่านมาในตลาดหุ้นทั้งโลกเนี่ยผมรู้เลยว่าในแนวโน้มลงเนี่ยไม่สามารถคำนวณราคาได้
ค่ะ
ทั้งหมดเลยว่ามันจะ rebound เท่าไหร่หรือว่ามันลงแล้วมันจะลงไปเท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ
จึงเป็นทฤษฎีของผมว่าลงเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวขึ้นมาไหร่เราจะบอก
ค่ะ
ผมก็ไม่ช้านะครับเวลาหุ้นขึ้นเนี่ยผมจะบอกไม่เกินจากวันนั้นอีกวันเดียวก็จะบอกเลยว่าเนี่ยหุ้นเป็นขาขึ้นละ
ค่ะ
อย่างเป็นขาลงเราก็บอกใช่ไหมครับพอเป็นขาลงเราก็บอกเลยหลังจากนั้นมันก็ลงตลอดใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม
ขอทำตามไปก็จะอย่างน้อยก็ยังเอาตัวรอดได้นะครับ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะค่ะพรุ่งนี้กะว่าดีดก่อนนะคะแล้วค่อยไป short นะคะ short ไม่ทันละ
ก็มันเป็นลักษณะนี้พวกนี้มันต้องดีดก่อนนะฮะดีดก่อนแล้วไป
ค่ะ
short แต่ก็อย่าลืม stop loss
ค่ะถ้ามันเด้งไปยาว
นะครับ ใช่เพราะว่า volume ตลาดมันน้อยๆเนี่ยมันก็ถ้าพวกนี้สมมติว่ามันอย่างฮ่องกงมันลงมาเยอะใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วในต่างประเทศเขาลงมาเยอะด้วยนะฮะ
ค่ะ
พวกนี้ถ้ามัน rebound นะฮะแล้วก็จริงๆฮ่องกงก็ไม่ได้หลุดนะฮะมันก็สามารถจะ rebound ได้สมมติตอนเช้ามา
ค่ะ
rebound ขึ้นมา150จุดนะครับ
ค่ะ
ในยุโรปเองเขาก็อยู่ในช่วงของ sideway นะครับเยอรมันเนี่ยไม่ได้หลุดข้างล่างนะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถจะบวกขึ้นไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเช้ามันก็สามารถที่จะ
ค่ะ ค่ะ
rebound ขึ้นไปได้ นะครับ
ได้ค่ะ
rebound ให้ short ก็ได้นะฮะ
ค่ะ rebound ให้ short ถ้าไม่ short ก็คือตกไปเลยใช่ไหมคะ
ถ้า มันคือมันเป็นพอ rebound ขึ้นไปมันก็เป็น short นะฮะเพราะถ้ามันเป็นแท่งแดงแท่งแรกเนี่ยเขาบอกว่าพอมัน
ค่ะ
rebound ขึ้นมาพอแท่งแดงแท่งแรกตามสูตรก็คือให้ขายเลย
ค่ะ
แท่งแรกแล้วเนี่ยมันเป็นแท่งแรกถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันเป็นแท่งแรกแล้วเนี่ยมันจะรอแท่งที่สองก็ได้
ค่ะ
คือมันจะ short ตรงไหนก็ได้นะฮะ
ค่ะ อ๋อ
นะครับส่วนคนที่ลองมาที่เราบอกว่าให้ปิดนะที่ 765แล้วให้ปิดเนี่ยก็อย่าลืมว่ามันขึ้นไป40จุด
อืม ค่ะ
นะครับก็ต้องกำหนดกลยุทธ์ตัวเองให้ดีนะครับส่วนการ rebound ก็คงได้แค่797นะฮะคราวนี้มันมีต่ออีกว่าคลื่น
ค่ะ
B เนี่ยมันมี3คลื่น
ค่ะ
มันมี3คลื่นมันอาจจะลงมาแล้วขึ้นต่ออีกทีก็ได้นะฮะ
ค่ะ
มันสลับซับซ้อนมากนะฮะ
ค่ะ
คือคนยังไม่เชื่อว่าหุ้นลงอ่ะผมสรุปว่าอย่างนั้น
เชื่อค่ะ เชื่อ
ไม่คนส่วนใหญ่ยัง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ในตลาดมันบอกมีคนแค่1 ใน 10คนนะที่เชื่อว่าหุ้นลง
อ๋อ ค่ะ
อีก1คนเนี่ยก้ำกึ่งอยู่ว่าเชื่อหรือไม่เชื่อดี
อ่ะ
แต่8คนนะไม่เชื่อนะฮะ
ค่ะ ฟังรายการเราก็คงจะเชื่อ
เขายังไม่เชื่อในรอบนี้เขาต้องมีประสบการณ์ครบไปรอบของหุ้นขึ้น1รอบแล้วลง1รอบแล้วเขาถึงจะเชื่อนะฮะ
ค่ะ
ก็จะมีคนเพิ่มมาอีก1คน แค่นั้นแหละมันเป็นสถิติที่แบบตลกมาก
ว่า เวียนว่ายตายเกิดกันไปในตลาด
มันฉะนั้นถ้าใครเรียนรู้เนี่ยมันก็เรียนรอบเดียวแล้วก็ตอนมาลงทุนครั้งแรกนะครับฝากถึงนักลงทุนทุกคนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาเงินมาน้อยๆ
ค่ะ
ครับมี10ล้านนะครับเอามา500,000พอ
ค่ะ
เล่นให้หมด
<laughs>
เล่นหุ้นให้ครบทุกประเภทเลยนะฮะ
ค่ะค่ะค่ะ
หุ้นปั่นหุ้นเก็งกำไรหุ้นลงทุนนะครับหุ้นปิโตรเคมีมันเล่นยังไงหุ้นแบงก์เล่นยังไงนะครับบางคนเล่นหุ้นแบงก์แล้วไม่ได้กำไรนะครับเล่นไม่ถูกทางเล่นให้หมดไปเลย500,000นะครับและ9.5
ค่ะค่ะ
ล้านเก็บไว้
ค่ะ
พอเล่นเป็นเมื่อไหร่นะฮะ แล้วค่อยลงมา
ค่ะ
นะครับฟิวเจอร์เหมือนกันนะครับสัญญาเดียว
ค่ะพี่
เล่นไปแล้วก็เล่นไปแล้วก็ขาดทุนอย่าไปสนใจมันนะฮะ
อืมอืม
แล้วก็ถามว่าเราเล่นได้ไหม
ค่ะ
อย่างเมื่อวานมันขึ้นไปกล้าปิดหรือเปล่ากล้า
ค่ะ
short ไหม
ค่ะ
ก็ ลองไป3ครั้งเราก็บอกว่าเราไม่ใช่หรอกเราไม่ได้แล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราคงไม่เหมาะกับตราสารพวกนี้
ค่ะ
พระเจ้าไม่ได้ให้ส่งเรามาเกิดที่จะทำพวกตราสารพวกนี้
ค่ะ
นะครับเราก็ฝากตังไป
ค่ะได้
ฝากแบงค์ไปเงินยังอยู่ครบนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
<laughs>